สวัสดีค่ะวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงนะคะสำหรับเรื่องราวของทางคณะหมอลำเสียงวิหคนั่นเองนะคะสำหรับเรื่องราวนะคะที่เราเนี่ยจะมาพูดถึงกันสำหรับหมอลำเสียงวิหคในครั้งนี้ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ได้มีการอัปเดตออกมา ก็อย่างที่เราทราบกันดีนะคะ หลังจากที่หมอลำเสียงวิหคก็เหมือนว่าอยู่ในกระแสของแฟนๆนะคะแฟนๆก็ต่างมีการพูดถึง หลังจากที่แบบว่าก็มีศิลปินนะคะที่ได้มีการลงจากวงรวมทั้งนางเอกหมอลำนะคะ อย่างยูกิเพ็ญผกานั่นเองนะคะ แต่ว่าแฟนๆก็ยังคงส่งกำลังใจนะคะให้กับทุกๆฝ่ายนั่นเองก็เชื่อว่าแต่ละฝ่ายเนี่ยนะคะ ก็มีเหตุผลส่วนตัวของตัวเองนะคะแล้วก็ต้องเดินหน้ากันต่อไปนั่นเอง แล้วก็สำหรับทางคณะหมอลำเสียงวิหคเองนะคะ ก็เรียกได้ว่ามีคิวงานเจ้าภาพนะคะที่ได้มีการอัปเดตออกมาเนี่ยอยู่เรื่อยๆเลยนะคะ ก็แต่ละงานก็ถือได้ว่าแฟนๆเนี่ยต่างไปรับชมไปส่งกำลังใจกันเนี่ยเยอะมากๆ อย่างในเดือนกุมภาพันธ์เองนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเดือนที่หมอลำเสียงวิหคเนี่ยนะคะ ก็เรียกได้ว่าจัดใหญ่จัดเต็มนะคะ แล้วก็มีคิวงานที่ถือได้ว่าแน่นมากๆ มีงานในหลายๆจังหวัดนะคะ เราเนี่ยก็ได้เห็นกันแล้วก็ได้มีการอัปเดต แล้วก็แฟนๆนะคะ ก็ต่างพูดถึงกันนะคะ เกี่ยวกับผลงานนะคะของทางคณะหมอลำเสียงวิหค ซึ่งเรื่องราวที่เราเนี่ยนะคะจะมาพูดถึงกันวันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งงาน ที่เรียกได้ว่าหลังจากที่ได้มีการอัปเดตออกมาเนี่ยก็คือเห็นบรรยากาศเนี่ยคนดูก็ถือได้แบบว่าเยอะมากๆเลยนั่นเองนะคะที่ได้มีการพูดถึงก็คือเป็นงานที่จังหวัดบึงกาฬที่ผ่านมานั่นเองนะคะสำหรับงานนี้นะคะเรียกได้ว่าที่มีการอัปเดตออกมาเนี่ยก็คือคนดูเนี่ยแบบเยอะมากจริงๆ เรียกได้ว่าแน่นหน้าเวทีทั้งภาพมุมสูงมุมกว้าง มุมจากข้างหลังเนี่ยก็จะเห็นว่าคนดูเนี่ยก็คือแบบเยอะจริงๆ ก็น่าประทับใจนะคะกับหมอลำเสียงวิหคที่มีแฟนๆนะคะ มาต้อนรับแล้วก็มารอติดตามผลงานนะคะ เยอะขนาดนี้นั่นเอง โดยงานนั้นนะคะเป็นงานในวันที่ 24 ที่ผ่านมานะคะสำหรับงานที่วัดอรัญญวิเวกนะคะ บ้านศรีวิไลตำบลศรีวิไลอำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬนั่นเองนะคะสำหรับแฟนๆชาวบึงกาฬครั้งนี้เรียกได้ว่ามาให้กำลังใจหมอลำเสียงวิหคเนี่ยเยอะมากจริงๆนะคะ เราก็ได้เห็นบรรยากาศคนดูเต็มหน้าเวทีแล้วก็คนดูเนี่ยเยอะขนาดนี้นั่นเองนะคะ ก็เชื่อว่างานนี้เนี่ยไม่ใช่งานแรกที่คนดูเนี่ยเยอะขนาดนี้เพราะว่างานที่ผ่านมาเนี่ยคนดูก็เยอะมากๆเหมือนกันนะคะ ก็มีทั้งแฟนๆที่ต่างไปคอมเมนต์นะคะ ส่งกำลังใจให้หมอลำเสียงวิหคนะคะ แล้วก็มีแฟนๆที่ไปรับชมหน้าเวทีนั่นเองนะคะ ก็ถือได้ว่าหมอลำเสียงวิหคก็จัดใหญ่จัดเต็มยิ่งใหญ่อลังการนั่นเองนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นงานที่บึงกาฬนะคะที่ได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากๆนะคะ ในตอนนั้นแล้วแฟนๆก็ต่างมีการพูดถึงกันนะคะเรียกได้ว่าตอนนั้นเนี่ยนะคะ ก็ถือได้ว่าทางคณะหมอลำเสียงวิหคก็ได้มีการมาอัปเดตแล้วก็ได้บอกว่ากำลังใจล้นหลามหมอลำเสียงวิหคแอดศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีการไลฟ์สดถึงบรรยากาศในงานนะคะ แล้วก็ยังมีการอัปเดตนะคะ โดยหมอลำเสียงวิหคนะคะ ได้ให้แคปชั่นว่า ยังคงต้องก้าวต่อไปขอเพียงแรงใจให้พวกเราหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ได้มีการโพสต์ภาพขณะที่แบบว่ากำลังแบบว่าเตรียมอุปกรณ์เซตอุปกรณ์ในการทำเวทีอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับงานที่จังหวัดบึงกาฬนั่นเองนะคะ ยังไงก็รอติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจนะคะ ให้กับหมอลำเสียงวิหกในอีกหลายๆงานนะคะ ซึ่งถือได้ว่าวันที่ 26 เนี่ยก็จะเป็นไลฟ์สดกลุ่มปิด แล้วก็วันที่ 27 กับ 28 เนี่ยก็จะเป็นงานที่จังหวัดอุบลราชธานีนั่นเองนะคะแฟนๆก็รอติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจนะคะ ให้กับหมอลำเสียงวิหกกันได้ เดี๋ยวเรานะคะก็จะเอามาพูดถึงแล้วก็มาอัปเดตให้ทุกคนเนี่ยได้ทราบกันอย่างแน่นอนถึงงานในที่ต่างๆ แล้วก็ feedback ของหมอลำเสียงวิหกนะคะ ก็ถือได้ว่างานครั้งนี้เนี่ยเป็นงานที่บึงกาฬก็เชื่อว่าแฟนๆนะคะ ก็ต่างไปให้กำลังใจนะคะ อย่างล้นหลามมากๆเลยในครั้งนี้และนี่แหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราได้มีการมาอัปเดตแล้วก็ได้มีการมาพูดถึงกันสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ